กำลังจัดของค่ะทุกคน จ้างคนขนของมาหมดไป แสนสี่แต่ว่าให้ทิปเขาไปอีกสองใบเป็นแสนหกค่ะ เขาช่วยขนเนาะเขาขนแป๊บเดียวค่ะเพราะเราแพ็คใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาแยกกันว่าแต่ละถุง อันนี้คือ ผู้ชายเขาจับยัดจับยัดให้เราเราก็ต้องมาแยกเองค่ะว่ากระเป๋าไหนมีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาจัดแจงห้องเราอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนนะคะ แล้วขอตัวน่าจะทั้งวันค่ะวันนี้วันนี้ตอนนี้เวลาเท่านี้ แล้วก็ บอสให้หยุดงานค่ะวันนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะ before after รกมากเลยค่ะ ห้องเล็กๆ แต่ว่าของเยอะมาก บ๊ายบายค่ะ สู้ๆ อันยองสวัสดีในวันหยุดยาวของเกาหลีนะคะ ทุกคนก็จะวุ่นวายหน่อย วันนี้การจราจรก็ คึกคักหนาแน่น แล้วก็มีเราเหมือนมีหน่วยงานรักษาความปลอดภัยมาให้อำนวยความสะดวกให้กับ ให้กับการจราจรให้กับผู้คนให้กับรถ ตามสี่แยกใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีแบบนี้ทุกงานทุกปีที่มีวันหยุดยาวเขาก็จะมาทำการนู่นไปกันแล้วค่ะ ตอนนี้ น่าจะพักไม่น่านะ น่าจะหมดเวลามั้ง ไปกันแล้ว ย้ายที่ใหม่หรือยังไงไม่ทราบนะคะ <laughs> แต่ว่าไปแล้ว ก็การย้ายห้องเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคน ก็เหนื่อยเมื่อวานได้หยุด จริงๆไม่ใช่ จริงๆห้ามหยุด แต่ว่า บอสเห็นว่าเราย้ายห้องแล้วก็วันฝนตกด้วย แล้วก็ฉุกละหุกหลายๆอย่าง บอสก็เลยว่าเอางั้นเธอหยุดงาน เราก็เลยเย่ดีใจ แล้วก็หยุดงานเพื่อย้ายห้องนะคะ เออ ก็พอย้ายห้องเสร็จก็ประมาณสัก บ่ายโมง แล้วเราก็ เก็บของจัดห้องจัดของนู่นนี่นั่นก็เหนื่อยค่ะ ทุกคนกว่าจะเข้าที่ลงตัว แล้วก็ไปซื้อของที่มันยังขาดเหลือนะคะ เออ ส่วนว่าว่าจะมาเล่าแต่ยังไม่มีเวลาเพราะเหนื่อยแล้วก็ยุ่งๆนะคะ ทุกคนว่าจะมาเล่าว่า เออ ทำไมถึงได้ย้ายห้องอะไรเงี้ยคือว่ามันเข้าห้องไม่ได้ค่ะคือเพื่อนร่วมห้องเมาแล้วก็แบบ ทะเลาะกันแล้วก็เออเขาเปลี่ยนรหัสห้องรหัสบ้านก็เลยทำให้เรา ไม่มีที่อยู่ เราก็เลยมาอยู่ที่ร้านสองสามวัน แล้วก็เลยตัดสินใจให้บอสหาห้องให้ใหม่ แค่นั้นเองประเด็น แต่พอเขาหายเมาเขาก็หายบ้า เขาก็โอเคแต่มันก็สายไปแล้วแต่เราก็ มีห้องไว้ก็ดีเหมือนกันก็เลยก็ดีแล้วที่เราได้มีโอกาสจังหวะดีๆได้ย้ายห้องออกพอดีนะคะทุกคน <coughs> ถึงร้านแล้วค่ะ อืม เมื่อเช้าทำกับข้าวฉลองห้องใหม่มาผัดกะเพราหมูกรอบมากินทุกคน ก็ไม่มีอะไรค่ะเรื่องนั้นก็คือจบไป การหายเมาของเขาก็คือเขาหายบ้าแล้วเขาก็ถามว่าคุยกันอยู่ไหมก็คุยค่ะเพราะว่าลดความเจ็บปวดค่อยๆห่างหายค่อยๆเว้นระยะห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขาเวลาทำใจ ต่างฝ่ายต่างทำใจอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคน ไปแล้วถึงร้านแล้วค่ะบอสยังไม่เปิดร้านเลยค่ะวันนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่านะคะเพราะว่า วันหยุดยาวทุกครั้งบอสจะคิดว่าเฮ้ยลูกค้าเยอะห้ามหยุดแต่ว่าจริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้เยอะเพราะว่าเขา ไปทำกิจกรรมกับครอบครัว แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่เขาจะต้องขึ้นเขาไปไหว้บรรพบุรุษกันนะคะ โอเคบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ